ราชินีใช้มีดกรีดมือทั้งสองคน เพื่อให้สองสายเลือดรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และประกาศว่าบัดนี้ เอโลดี้นางเป็นเชื้อพระวงศ์แล้ว ราชินีบอกให้เอโลดี้โยนเหรียญลงไปในหุบเหวเพื่อเสร็จพิธี เจ้าชายเฮนรี่ถือโอกาสนี้อุ้มเอโลดี้กลับวัง แต่ในขณะนั้นเจ้าชายเฮนรี่กลับเอ่ยปากว่าข้าขอโทษด้วยเสียงสั่นเครือ และโยนเอโลดี้ลงไปในหุบเหวลึก เอโลดี้กรีดร้องด้วยความตกใจ แต่โชคยังดีที่ร่างของเธอเกี่ยวกับกิ่งไม้และเถาวัลย์ก่อนถึงพื้น การกระแทกทำให้เธอได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เอโลดี้มองขึ้นไปยังยอดหน้าผา เธอตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนข้างบน แต่เสียงของเธอกลับปลุกสิ่งมีชีวิตด้านล่างให้ตื่นขึ้น เอโลดี้รู้สึกเสียใจและสิ้นหวังทั้งโมโหในเวลาเดียวกัน เธอจึงปาเครื่องประดับทิ้ง และลองพยายามปีนหินขึ้นไปด้านบน แต่มันก็ไม่เป็นผล เอโลดี้มองเห็นเหรียญและเครื่องประดับมากมายด้านล่างนี้ว่ามันไม่ใช่ของเธอ เธอจึงเริ่มรู้ตัวว่าเธอเป็นแค่เครื่องสังเวยของพวกเขาเท่านั้น